ครับผมเด็กชายทิติพงษ์พวงนอก และเด็กหญิงธิดารัตน์ติ่งนางรองม สามทับหนึ่งวันนี้จะมานำเสนอการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวครับ โจทย์ของเราคือ เจ็ด x กำลังสองลบ สอง x ลบ ห้า เท่ากับ ศูนย์ ขั้นตอนต่อไปคือการหา a b c a เท่ากับ เจ็ด b เท่ากับลบสอง และ c เท่ากับลบห้า ต่อไปเราจะใช้สูตร สูตรของเราคือ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ ac ส่วนด้วย สอง a นะครับ ต่อไปเราจะนำ a b c มาแทนในสูตร วิธีการแทนคือเจอ a ให้ใส่ เจ็ด เจอ b ให้ใส่ลบสอง เจอ c ให้ใส่ลบห้า ต่อมาเราจะมาแก้สมการกันครับ โดยลบวงเล็บเปิดลบสองจะเท่ากับ สอง ตามด้วยบวกลบ square root ลบสองกำลังสองจะเท่ากับ สี่ ลบสี่คูณเจ็ดคูณลบห้าจะเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ และสองคูณเจ็ดจะเท่ากับ สิบสี่ นะครับ สมการจึงจะกลายเป็น x เท่ากับ สองบวกลบ square root สี่บวกหนึ่งร้อยสี่สิบส่วน สิบสี่ ต่อไปจะมาแยกตัวใน square root กันนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แยกออกเป็น สิบสองคูณสิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มาจาก สี่บวกหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ต่อไปจะมาแยกสมการจึงจะได้ x เท่ากับ สองบวกสิบสอง ส่วน สิบสี่ และ สองลบสิบสอง ส่วน สิบสี่ สองบวกสิบสอง ส่วน สิบสี่ จะได้ สิบสี่ ส่วน สิบสี่ และ สองลบสิบสอง ส่วน สิบสี่ จะได้ลบสิบส่วน สิบสี่ จากนั้นนำมาตัด สิบสี่ ส่วน สิบสี่ ตัดด้วยแม่ สิบสี่ จะได้ หนึ่ง ส่วน หนึ่ง และลบสิบส่วน สิบสี่ ตัดด้วยแม่ สอง จะได้ลบห้าส่วน เจ็ด ดังนั้นคำตอบของสมการคือ หนึ่ง และลบห้าส่วน เจ็ด ทางผมและเพื่อนขอขอบคุณครับ